ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานผ้าไหมไทยพื้นเมืองค่ะ พบกับดิฉัน MC อาร์ตี้ค่ะ วันนี้ได้รับหน้าที่พิธีกรงานวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังความสำคัญของผ้าไหมกันก่อนค่ะ ผ้าทอเป็นผ้าที่สื่อสัญลักษณ์ของคนในแต่ละชุมชนแสดงถึงเชื้อชาติเผ่าพันธุ์และความแตกต่างทางวัฒนธรรม ดังนั้นการสืบทอดความคิดจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ เสริมสร้างคุณค่าชีวิต และการพัฒนาอาชีพและการสร้างรายได้ของชุมชนด้วยค่ะ ดิฉันได้พูดคำคำออกหมดแล้วนะคะ ขอส่งไมค์ให้กับ MC สาวสวยกันต่อค่ะ
แม่ของแผ่นดินสร้างศิลป์ผ้าทอ
โครงการนี้หนอช่วยก่อคุณค่า
จากผ้าผืนน้อยดูด้อยราคา
แม่เห็นโสภาเสริมค่าไหมไทย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ งานเปิดตัวผ้าไหมและผ้าไหมมัดหมี่พบกับพวกเรานะที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองค่ะ พบกับดิฉัน MC พี่แบมค่ะ
และดิฉัน MC พี่ไอซ์ค่ะ
และดิฉัน MC พี่โฟกัสค่ะ
พวกเราสามคนรับหน้าที่เป็นคนดูแลกิจกรรมในงานวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาชมผ้าไหมที่เราจะมาแนะนำในงานเปิดตัวผ้าไหมและผ้าไหมมัดหมี่กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะและนี่คือผ้าไหมที่เราจะมาแนะนำในงานวันนี้ค่ะ
ผืนแรกนะคะผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ผืนที่สองนะคะผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
และผืนสุดท้ายผ้าไหมแพรวาค่ะ
โอ้โห ทุกคนคะวันนี้เรามีผ้าไหมที่ดีๆมาทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะทุกคนค่ะ พวกเรานะคะได้คัดเลือกแต่ผ้าไหมดีๆมาให้ทุกท่านเลือกซื้อและเลือกชมกันถึงที่นี่เลยค่ะ
เอาพี่ไอซ์คะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าผ้าทั้งสามผืนเนี้ยมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงอะคะพี่ไอซ์
นี่ไงคะทุกคนคะเราจะมาบอกเกี่ยวกับจุดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวาว่าแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ เริ่มที่ผืนแรกนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ ใช้ไหมน้อยในการทอค่ะ และไหมเส้นเล็กที่สาวมาจากรังไหมค่ะสองค่ะ มีลวดลายที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากกัมพูชาค่ะ ทำให้มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของผ้าผืนนี้ค่ะสามค่ะ ใช้สีธรรมชาติในการทอค่ะทำให้สีไม่ฉูดฉาดค่ะ
ผ้าไหมสุรินทร์นี่มีทั้งหมดกี่สีคะพี่แบม
มีทั้งหมด 5 สีเลยค่ะพี่ไอซ์ค่ะ
หนึ่ง
สีแดง
สอง
สีดำ
สาม
สีเขียว
สี่
สีน้ำตาล
ห้า
สีเหลืองค่ะ และมีกลิ่นที่หอมจากไหมอีกด้วยนะคะทุกคนค่ะ
โอ้โห ผ้าไหมสุรินทร์นี่มีสีที่เรียบง่าย แถมมีกลิ่นที่หอมอีกด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ไอค่ะ งั้นเรามาฟังผ้าไหมผืนต่อไปจาก MCPI ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แบม จุดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวา คือลวดลายและสีสันค่ะ ไหมในการทอมีตั้งแต่ 2 สีถึง 9 สีค่ะ ในแต่ละลวดลายนะคะ มีทั้งหมด 10 ลวดลายค่ะ การทอผ้าไหมแพรวานะคะ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไหมอีกด้วยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวว่าแต่พี่ไอซ์คะผ้าไหมแพรวานี่ได้รับเป็นราชินีแห่งผ้าไหมจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
โอ้โห พี่ไอซ์คะผ้าไหมแพรวานี่คุณสมบัติเด่นมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่โฟงั้นเรามาฟังผืนต่อไปจาก MC พี่โฟกัสได้เลยค่ะ
ค่ะเรามาฟังเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เอกลักษณ์ของผ้าไหมชนบทคือเป็นลายเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานะคะ ถือว่าเป็นลายต้นแบบและเป็นลายเก่าของเมืองขอนแก่น คือลายหมี่กงทำให้เนื้อผ้ามีความแน่น สม่ำเสมอและมีสีสันที่สวยงามค่ะ และสีที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ มีทั้งหมด 4 สีค่ะ ได้แก่ 1 สีแดง 2 สีเขียว 3 สีม่วง และ 4 สีเม็ดมะขามค่ะ
ค่ะเราทั้งสามคนนะคะก็ได้พูดลักษณะเด่นของผ้าแต่ละผืนไปหมดแล้วนะคะสำหรับ คุณลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจค่ะ ติดต่อได้ที่บูธด้านข้างซื้อเป็นของขวัญแทนใจ ให้กับญาติผู้ใหญ่ รับรองไม่มีผิดหวังกับผ้าทั้งสามผืนนี้แน่นอนค่ะ
และตอนนี้นะคะ ผ้าแต่ละผืนอยู่ที่ราคา 1,450 บาทค่ะ แต่เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจซื้อผ้าไหมในงานวันนี้ค่ะ พิเศษไปเลยซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 3,500 บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่หมดนะคะ ยังมีของสมนาคุณอีกมากมายค่ะ เช่นหน้ากากอนามัยลายผ้าไทยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ เชิญติดต่อที่บูธด้านข้างได้เลยค่ะ
และช่วงเวลาดีๆของพวกเราได้หมดลงแล้ว ไว้พบกับพวกเราในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ